นี่มีการจับ
โอเค
จะไม่อยากไปคนเดียว
โอเค
มียัง
เราไปกินในน้ำ
อย่า
แข่งได้ไงวะ
ไป
ตายเลย
ตายเลยมันน้ำแข็ง
จะหมดจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มีคนยิงฟรี มีคนยิงฟรีอ้าวไปหมด
เยอะ
มึงไง
อย่า
อย่าไม่เอาบุญเอา
เอา
เล้าใจ
เอ้า
ฮะเกิดอะไรขึ้น
กูหลุดว่ะก็มันเดินมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะสตาร์ทบอทบอทมันไม่บูลลี่ก่อนเลยอ่ะโหขี้โกงอ่ะ
โอ้ บอลไป เก่งคุณเลย
ไอ้ ไอ้บทบทบุรี บุรีบุรี
ไปลงน้ำไป
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้บทบทบุรีอย่าอย่าเออเอาถีบกูซ้ำอีก
เอาไปสู้กับบอทไปไปสู้กับบอท
อย่า
เฮ้ยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยว
ไป
ไอ้บอทเนี่ย
มันยิงตายแล้วมัน
ไปบอลกับบอทนะ
ไอ้บอทปีนบอทมันปีนบอทมัน
บอกแล้ว ระวัง
เดี๋ยว
โดน missile ไง missile มันปล่อยแล้วมันโดนแรงระเบิด ใช่ ไปไปด้วยกันเลย
กูมาละกูเปลี่ยนตัวเป็นยูนิคอร์นหน้าโง่ละ
เฮ้ยใจเย็นทำไม่จบแล้ว ทำไม่จบแล้ว โอ้ย เฮ้ยเราคุยกันได้เหรอเอ้ยเราคุยกันได้
ว่ายน้ำดิโกดักว่ายน้ำ
ว่ายอยู่เห็นกูมันน่ะว่ายอยู่
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขอร้อง
เฮ้ย
ขอร้อง ขอร้อง
ไม่เสียชื่อเป็ดไม่เสียชื่อเป็ด
อย่า
เป็ดเกิดมาเป็นเป็ดต้องเอาหน่อย
อย่า
เกิดมาเป็นเป็ดต้องว่ายน้ำ
ไอ้แน่
กูไม่มีแรง
นี่หล่นน้ำ โอ้ย
ทำไมทำไม
แล้วทำไมกูไปคนเดียวล่ะ
น้ำแม่มน้ำแม่ม น้ำแม่ม
แล้วทำไมกูไปคนเดียวล่ะไอ้ยี่มันรอดได้ยังไงวะเนี่ย
ไปด้วยไปด้วย
จะมาทำไมเนี่ย
แปลกๆครับจังหวะนี้ เฮ้ยเมนโลเนียนอยู่ข้างหลัง มีใครเห็นหรือเปล่า
ทำไมกูขึ้นไม่ได้อะ
ทำอะไรกับกูไว้อื้อ
นี่ไง ไปด้วยกันเลยนะแม่มกูน้ำแม่มกูแตก
เออ
เมโลยังคงมีความพยายามในการขึ้น
เวลาหลุด
เฮ้ย
เมโลยังคงมีความพยายามในการขึ้นอยู่ นี่มีการจับ
โอเค
จะไม่อยากไปคนเดียว
โอเค
มียังมีตาจับจับมาได้อีกนะ
ลากไปกินในน้ำ เหี้ยลากไปกินในน้ำไปเหี้ยจระเข้อะ
ไอ้เคไอ้เคมึงมันร้าย
โอ้ยมาถึงก็ต่อยกูเลยนะ
นี่แน่
อุ้ยตกจิต จิตกระตุกจิต
โอ้
กระตุกจิตกระตุกจิต
เออ
พี่ผมมีของฝากมาให้เอาไป บุ้ม อย่าอย่า
แข่งได้ไงวะ อะไรวะเนี่ย
ไป
กูตายเลยเหี้ย
ตายดิมันเป็นน้ำแข็ง
จะหมดจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มีคนยิงฟรี
เออ
มีคนยิงฟรีอ้าวไปหมด
อ้าว หมดเลย
โกดักโกดักแม่ง
เดี๋ยวยังไม่จบอีกเหรอ
อ้าวเหลือใครอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยปืนน้ำแข็งอันเดียวเลย
อ่ะชินชิน
ไอ ไอ
ชิน
ชิน
อ่ะเราไปด้วยกัน
เฮ้ยไปก่อนแล้ว
เอ้ย ถอยก่อน
กูตายเลยอะไรวะ
เดี๋ยวไม่เจริญ
อย่าโกดักอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำ
กูไม่ตายกูทำไม่ตาย
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นขึ้นอยู่ยูนิคอร์นขึ้นอยู่
อย่านะแบบน้ำแบบ
ไอเติ้ลไอเติ้ลไอเติ้ล
โอ้ย
มึงไปเที่ยวกูปะเนี่ย
พี่เต้นพี่เต้นไม่พี่เต้น
มึงจะทำอะไร
แกอย่ายอมแพ้
มึงจะทำอะไรอย่ามาจับกูไม่ให้จับ
แกอย่ายอม
อย่า
ไม่ให้จับ
อย่ามาจับกู
กูไม่จับมึงหรอกกูจะตีมึง
โกดัก ไป
กูไม่จับมึงหรอกกูจะตีมึง
ไป ไป ไป
เอ้ยมันมันตียากจังวะเฮ้ย
ไปกูไป
ล้ม
ไป
มันดูดเว้ยไอ้ตัวดูดซ่วมอ่ะ
ไป
<laughs>
ไอ้ไอ้โกดักไอ้โกดัก ทำอะไร
แล้วติดตูดไปเงี้ยตลอดเลยอะ
อย่าอย่าอย่า อย่า
ช่วยกันดึงช่วยกันดึง
หนาแหมมไอ้
กูขึ้นไม่เป็นอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
กด spacebar แล้วก็กดคลิกขวาคลิกซ้ายไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันกระโดดขึ้นเองอ่ะ
โกดัก โกดักไปด้วย
อย่าอย่ามาจับฉัน ไม่อย่า
โอ้ย ไอ้เหี้ยน้ำไอ้พวกผู้เจริญ
เฮ้ยเพื่อนกูหมุนปิงกูหมุน
ผู้เจริญ
กูติดแต่กูติด
เฮ้ยใครทำพี่วะพี่เมื่อกี้อะไรวะ
มึงไง
ไอ้ปิงกูหมุนกูหมุนเพื่อนเอาหมุน
อย่าอย่า เอาเอากูรอด
เออ
เอา กูดูเสาอยู่อันนั้น
ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังยังคงความตายอยู่อย่าอย่าอย่าเพิ่ง
กูเกาะแน่นเลยเอาดิ
ใครชนะไม่สนแล้วโกหางเดียว ยอมยอมปล่อยมือเพื่อไปถีบโคโค่ตัวเดียวเลย
ตัดคอนเทนต์อ่ะตัดคอนเทนต์ Nope. เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองนี่หว่า
อย่าวิ่งขวางทางกูดี
ยังอยู่แอมเซอร์ไวแอมเซอร์ไว อย่าเพื่อนไปนู่นไปทาง
ก็กูรอรับมึงอยู่
ไม่ต้องมารอรับกู
เฮ้ย
เฮ้ยพี่บิ๊ก พี่พี่บิ๊ก
ไอ้นี่ไอ้นี่มันไรไอ้นี่โอ๊ย
พี่บิ๊ก จามลบเราสู้กันเองดูดิ
ไอ้ปิงไอ้ปิง
กูตายเลยกูตายแล้วไม่ต้องมาจับโกดักโกดักตายไปแล้ว
จะที่ดูมาดูเขา เอ้ยอย่าอย่าดูเขา
อย่าดู
ดึงหน้าดึงหน้า ดึงหน้า
ดังบล็อกเลยอะดังบล็อกบล็อก จับแล้วต่อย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  combo combo จับแล้วต่อยจับแล้วต่อย
ถ้ามันจะเลยโดนดึงหน้าดึงหน้าอยู่ยัง
เออ
โอ้โห
ยังยังไม่ยอม ตายยังวะ
ไอ้เหี้ย
ตายตายโอ้ตายเลย จระเข้
ยังรอดอีกเหรอ ยังรอดอีกเหรอ
ทำไมหัวหัวงออย่างนั้นนะ
โดนโดนดึงจนหัวงอหมดแล้ว
ขึ้นกันได้ไหมเนี่ย
ไอ้หมูเหี้ยนี่
เอาว่ะโคโค่โคโค่มาแล้วจังหวะนี้โคโค่ไปสุดสุดแมปแล้วข้างบนแล้ว
เอ้ากดผิด
เอาโคโค่หล่น
เหี้ย
โคโค่จะไม่ยอมไป
ยังไม่ โอ้ยคุณหล่นเอง
ท่านผู้เจริญ
เออ
ท่านผู้เจริญ ตอนเราโคอยู่ ท่านผู้เจริญปล่อยปล่อยยัง
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์โกงความตายอยู่ไอ้แบงค์โกงความตาย
อะไรกันครับเนี่ย
นี่มันน้ำน้ำเค็มไหมเหรอไอ้เหี้ย
นี่แน่
โอ้ย ไอ้เหี้ยโกดักบีบกู
ทำไม
ทำไมไม่กูไม่ตายกูไม่ตาย
อย่าอย่ามาดึงอย่ามาดึงจะอีอย่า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 ทำใจอีอย่ามาทำใจอีอย่าโอ้โอ้อย่าอย่าอย่าติดติดติดเป็นนี่ นี่นะเอา
ไอ้
เอา เอา อย่ามาใกล้กู
โอ้
มันมันแล้วมันแล้วแต่ การวงสวิงของตัวเองอะ
โอ้ยมันก็ปล่อยกูสิเอ
อ้าว
อ้าว
า
กูเกาะไม่ได้มือกูจับไอ้ตัวดูดซ่วมอยู่
มันก็ปล่อยมันไปสิ มึงจะจับไว้ทำไม
เอาแล้วผู้เจริญผู้เจริญผู้เจริญกันน้าแหนมกูน้าแหนมน้าแหนม
เอาวะ เอาวะ ยังไงยังไงใครตอนนี้ใครหล่นมึงโดนแน่กูบอกเลย ขอร้องอย่าหล่นลงมา นี่คือคำเตือน
มึงตายแน่มึงลงมามึงตายแน่
รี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 
เดินหนีเลยนะ ผู้เจริญเดินหนี
เปลี่ยนเหลี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 
เอาเอาเอาปืนสายฟ้าปืนสายฟ้า
เอาไว้จอนี้ปืนสายฟ้ามาแล้ว
เอาดิ เอาดิ
ปืนสายฟ้ามาแล้วปืนน้ำแข็ง
กระตุกจิตกระตุกจิต
ยัง ยังปืนน้ำแข็งยังอยู่ในมือ เอาไม่อยู่แล้วว่ะเฮ้ยคนนี้จะขึ้นไปยอดยอดเสาอ่ะพิชิตยอดเสา
อ้า
เดี๋ยว เกิดอะไร นี่จะตีกันก่อนเดี๋ยวนะ ตีกันก่อนขึ้น
ไม่รู้
นี่มีการกระชากกระชากหัวด้วยกระชากหัวเอาขึ้น
ไปด้วย ไปด้วย
เออ
เฮ้ย
ไปด้วยไปด้วย ไป
เฮ้ยยังอยู่รอดป่ะแก เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาไอ้ผมหม่งไม่ได้หม่งไม่ได้หม่งไม่ได้
หนีเหี้ย เกาะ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  เอาดิเอาดิเอาดิ
ขึ้นเสาขึ้นเสา
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วต้องขึ้นแล้ว
ไม่ได้แล้ว มันตีไม่มันตีไม่ขึ้นมันตีไม่ขึ้นมึงเห็นไหมล่ะมันตีไม่ขึ้น
พอตายแล้ว
แกเกาะข้างบนแกเกาะข้างบน
เอ้ยเอ้ย
ทีบทีบ
จับด้วย
เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาหัวติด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 
เอ้ยไม่ไม่ ไม่ ตกตกติด อะไรครับเนี่ย
จะชนะเลย
ไม่จำเป็นต้องเกาะ ตัวเหนียวจัง ไม่ต้องเกาะไม่ต้องพยายามเลย
หัวติดชนะเฉยเลยอะไรวะ
โอ้ย
เอาบอทไปตัวแรกเลย อย่ามายุ่งกับผม
นี่ โอ้ยโอ้ย
เหี้ย
โดนระเบิด
เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายถอยถอยถอย
โอ้ยทำไมจะเลินมึงจะเตะกูทำไมเนี่ย ไม่เลย แล้วมันก็มาตายกับกูเนี่ยนะ
แล้วมันโกงความตายเลย
ทำไมเจริญ ไอ้บ้าเออ เอาวะ
โคตรแย่
เฮ้ยใครแดกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ซุปเปอร์ไซยา
แกกินอีกกระป๋องดิลองดูดิเป็นไงลองกินอีกกระป๋องดิ
มีซุปเปอร์ไซยาขั้นสองด้วยเอาดิ ซุปเปอร์ไซยาขั้นสอง
ร้อนร้อน
ร้อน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 
เฮ้ยปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็ง
ปืนน้ำแข็งสั้นปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็ง วางวาง F F F ก่อน F F
เอาแล้วเอาแล้วมันจะโดนปืนน้ำแข็งแล้ว
เออ
อ้าวเมโลยังไม่ยอมขึ้น
ยิงยิงยิง
เมโลยังไม่ยอมขึ้นเอาแข่ง
เฮ้ย
เอายิง
เอง แข่งเอง
เหี้ยอะไรเด้งโดนตัวเองเหรอ
ยิงโดนตัวเองยิงชิงโดนตัวเอง
ยัง
ปี
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยยิงชิงโดนตัวเอง
ต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยแล้ว
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ลห่วงสมบัติไอ้เหี้ยไม่ยอมทิ้ง
โอ้ <laughs> คนนี้ยังยังมีความพยายามอยู่
อย่าไปซีเรียสโอ้โห
เอ้ยเฮ้ยตัวไอหมิงติด
โอ้ย
เฮ้ย
เสื้อเอาตัวไอหมิงไม่ต้องเกาะเลยงั้นน่ะ
เฮ้ย
ไอหมิงต้องไม่ต้องพยายาม
โอ้ย
หัวติด
แล้วตัวมึงติดอ่ะ
กูติดกูติดร่องอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์เลย
ว่ะติดติดว่ะติดอ้าว
เฮ้ย
เอ้า
ยังอยู่โอ้โหยังโกงความตายอยู่
ไอหมิงเกาะไอหมิงเกาะ
ยังโกงความตายอยู่ยัง ยังไม่ไปไหน
กูเกาะอยู่ กูเกาะอยู่เห็นไหมกูเกาะอยู่
ยังไม่ยอมไปไหนยังไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
กูเกาะอยู่
โกงคำท้าย
จมลงไป
อะไรกันครับเนี่ย
กูเกาะอยู่
เฮ้ย
โอ้ยบอดบอดบอดไอ้เหี้ย
ทำอะไร
ทำอะไรอ๋อ
เอา เฮ้ยลูกเฮ้ย
อ๋อ โดดขึ้นมาโดน headshot
โอ้กูแข็ง
โดดขึ้นมาโดน headshot
เฮ้ยเอาระเบิดไหนบ้างระเบิด
ไม่ไม่เอาระเบิดอะไรกันที่ไม่ใช่ระเบิด
หยิบปืนอีกแล้ว
ไม่หนี
อุ้ยเพื่อนต่อยปิว
โอ้ย ปิว ปิวเลย
จิตกระชากใจเอ้า
เออแม่กระตุกจิตวะล่ะกระตุกจิตกระตุกจิตเออบอททำดีมากทำดีมากบอทมันเอาจะกอดวะล่ะจะกอดวะล่ะจะกอดวะล่ะ
เอา
เอ้
เออเอาละ
เอา
ย
เอาละเอาละ เอาละ
ดูดัน
โคตรโหด
เฮ้ยทำไรอ่ะ ดูดูไปก่อนอยู่
ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเออเฮ้ย
มาแล้วปืนสายฟ้ามึงโดนแน่ชักกระตุกชักกระตุก
เฮ้ย ไอ้บอทไอ้บอท
ไม่ยอมหยิบบอทไม่ยอมทิ้งของด้วยเอาดิ
บอทแม่งห่วงสมบัติไอ้สัตว์อีกคน
เกาะแล้ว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 
เดี๋ยว นี่มันทำอะไรกันเนี่ย
บอทแม่งห่วงสมบัติโอ้ดูปีนมือเดียวด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหตายสัตว์
ต่อยต่อยต่อย
ไม่ออกไม่ไม่ออกไม่ออกไม่ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก
ต่อยต่อยต่อยโอ้ย
ไอ้
ช่างหัว ช่างหัว
ไม่ได้
ไอ้เติ้ลนอติดไอ้เติ้ล
เอาวะมือที่แค่นี้ยังจะต่อยกันมือที่แค่นี้ต้องกระชากหัวแล้วกระชากหัว
เวียงเวียง
ไม่ยอม
เวียงเวียง
เออไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น แกก่อเสาไว้แก ไอ้เติ้ลมึงโดนไอ้เติ้ล
เต้น ด้วยกัน
แรงโคตรเยอะ
เอาวะ
ง้างง้างรอแล้ว
อ้าว
เอ้าแกเอ้า
หลุด
หลุดทำไมอะ แรงหมดเหรอ
แรงหมดเลยแรง
อะไรกันครับเนี่ย น้ำแมม น้ำแมม
เฮ้ยปล่อยกูอย่ามาจับกู
กูมาช่วยแล้ว
มาแตะเนื้อต้องตัว
แต่ไอ้เติ้ลไอ้สัตว์ตั้งแต่โยนเก่งนะมึง
เฮ้ยนี่ดูดซ่วมนี่ดูดซ่วม
อย่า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 
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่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 
พี่หมิงไม่โดนแทงเลย
โอ้ยกูดีระเบิดมาโดนไอปีอีกแล้ว
อย่าเพื่อนอย่าทำอย่างนั้น ไม่งั้นไม่จะจมน้ำ
ไม่ได้
กูบอก
ไอ้ปล่อยปล่อยปล่อย
เมื่อไอ้ตัวไม่รู้ไอ้ตัวไม่รู้ อย่ามาจับตูด
นี่
อย่าอย่าอย่าไม่ใช่หรอก เอาเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ไม่ไม่ไม่หล่นไม่หล่น
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ไม่หล่นไม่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 
อะไร อะไรพี่หมิง
เฮ้ยยิงข้างบนได้ไงวะไอ้ปิงไอ้เหี้ย
แมน
โอ้ยอย่าไม่กูมัน
กูช่วยแล้วกูช่วยมึงแล้ว
เพื่อนสุดยอด โอ้ยกูด้วย
ไอ้ปิงไม่ยิงตอนอยู่ข้างบนได้ไงวะไอ้เหี้ย
ต้องคู่ ต้องคู่ยิง headshot ต้องคู่
แกระเบิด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 
เรียบร้อย
ดัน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 
ดัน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 
ดัน เอาหัวหัวของหัวของหัวของ
เฮ้ยแกก่ออยู่ก่ออยู่ก่ออยู่
อ้า
เอาเอาชนะเฉยเลย เฮ้ยก่อ
ไปกบกู
เกาะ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 
ก่อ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  โอ้โห
ต่างคนต่างอยู่
แกอย่ายอมอย่าให้ปิงชนะ ก็ เออ
ไม่ ไม่ อย่าอย่าจับฉัน
ลาลาทั้งคู่ไปเลยทั้งคู่
ไม่นะ กูชนะ
เอากระดาษพูได้
ตีกูมาตีข้า
เฮ้ยไอ้จะมาจับกู มึงจับอะไร
เฮ้ยใครใครแดกใครแดกอะไร
จับอะไรเออ
เสียงใครแดกอะไร
จับอะไร มันเกวียงควายอือ
ไอ้ไอ้
ไอ้ยา อย่าอย่าทำอย่างนั้น มึงต้องคิดดีๆเพื่อนอย่าอย่าผลักอย่าผลักไอ้หน่อยแข่งเองแข่งเองเหรอแข่งเอง
เดินมัน ร้อนร้อนร้อน ร้อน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 
แข่งเองแข่งเอง
ร้อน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 
ฮอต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  เฮ้ย
น้ำแอมน้ำแอม
ไป ไป ไป
น้ำแอมน้ำแอมน้ำแอม
อย่ามาจับกู
ลงมาก่อน น้ำแอมลง
อย่ามาจับกู
น้ำแอม
กู
เฮ้ย ไม่
สู้อะไรกันตรงกันวะ
เออเต้นเต้นเต้น
กูขึ้นแล้ว ขึ้นสิวะ
เอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวน้องมีเลยวะเดี๋ยวน้องมีเลยวะ ไปแล้ว
ไอ้ดึงกูไอ้ดึงกู ไอ้ดึงกู ไอ้ดึงกู
กินได้วะ
ไอ้นี่
ได้ของคืนอะ
มันมาดึงหัวกูทำไมอ่ะ
กระดอง
อุ้ยกูโดนทีมเลย จับไปด้วยแกจับไปด้วย ไปคู่เลยครับผม
เอาแขนขึ้นแล้ววะ
ไอ้ปิงไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะ
ไอ้นี่มันตุ๊กแกเลยสัตว์
เออ กูจะกระโดดทำไมล่ะจ้าอยู่เฉยๆ
ปล่อยปล่อย space bar พี่หมิงปล่อย space bar ปล่อย space bar
เออเอาดิเอาดิ
เออ
เออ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 
จะตี ตีหน้ากู เพื่อน
ทำไมวะ
เอาหัวโขกดิ
มึง มึงควรจะปล่อยจากกู
หมิงเอาหัวโขกดิ
หาหา
เอ้ยอย่ามึงจะโคกกูอีก
เวลา stream เหรอ
ไล่โคนไล่โคน
อ๋อ ไอ้นี่
เอาหัวโขกดิ
กด
ไล่โคนไล่โคน
กดคลิกซ้ายค้าง
เป็นตุ๊กแกตั้งนาน
ไม่ไม่ไม่คลิกซ้ายคลิกซ้ายค้างแล้วก็แล้วก็ spacebar ค้างไว้
บ้าเอ้ย ไลโค้ด ไลโค้ดมึงอยู่ไหนไลโค้ดไลโค้ดไลโค้ดมึงต้องมาเจอกับกูนี่นะไลโค้ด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 นี่ เกาะเป็นตุ๊กแกตั้งนาน